อ่ามาดู ชุดสายพัดลม เป่าคอยล์ร้อนหน้าเครื่องนะครับของ Mitsubishi Triton ปี สิบห้า จนถึงปีปัจจุบันนะครับ รุ่นที่ไม่ได้มีชุดสายพัดลมมา รออยู่นะครับ แล้วก็ต้องการจะเก็บเข้าไปในกล่องฟิวส์ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่แบบรีเลย์แขวน อ่ามาดูนะครับว่า อ่าขาไหนเป็นขาไหนนะครับผม อธิบายให้ฟัง อ่ามาดูก่อนเลย อันนี้คือขาที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นขาที่หลังจากที่รีเลย์ต่อแล้ว ไฟจากแบตเตอรี่จะวิ่งผ่านขานี้ไปที่ตัวพัดลมนะครับ นะส่วนตัวนี้คือขา สามสิบ นะครับ เป็นไฟแช่จากแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับผ่านขาฟิวส์ตัวนี้ที่เข้าไปใส่ในกล่องนะครับ แล้วก็จะมารออยู่นะครับ ส่วนขานี้ กำหนดให้เป็นขา แปดสิบหก นะครับ เป็นขากาว นะครับ เป็นขากาวตัวถังรถนะครับ ซึ่งจะเอามาเอากาวจากปลายตัวนี้นะครับ ก็จะพ่วงมาถึงกาวตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนสายนี้ที่เหลือนี่คือ อ่าสายเอาไว้สำหรับเป็นสายสัญญาณทิกนะครับ ทิกให้รีเลย์ต่อนะครับ เอาไว้ต่อกับคอมแอร์นะครับกับกับสายคอมแอร์เมื่อ มีไฟมาที่สายคอมแอร์คอมแอร์ต่อ ไฟก็จะวิ่งมาเส้นนี้มาต่อให้ครบวงจรทำให้รีเลย์ต่อ ไฟก็จะวิ่งไปที่พัดลม ได้นะครับผม อ่า อันนี้เป็นขา แปดสิบห้า นะครับ กำหนดไว้อย่างนั้นนะนะครับ ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวปลั๊ก นะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็ไปเสียบกับตัวพัดลมได้เลยตรงรุ่นนะครับ เสียบกับพัดลมที่เป็นพัดลมของแท้นะครับ จะเสียบได้พอดีเลยนะครับ เป๊ะเลย อ่ะ อันนี้เอามาดูนะครับ อ่า ตัว พินต่างๆเนี่ย จะเสียบไว้ให้ตรงตามตำแหน่งที่มันต้องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะหันหน้าไว้ ให้ถูกต้องเลยว่าจะต้องเอาใส่ไปยังไง อันนี้มาดูที่ตัวกล่องฟิวส์นะครับตำแหน่งไหน อันนี้กล่องฟิวส์ที่เอามา ให้ดูนี่เป็นกล่องฟิวส์ของรถปี สิบห้า ถึงปี สิบแปด นะครับ ตำแหน่งของรีเลย์พัดลมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คือรีเลย์ พัดลมนะครับ นะครับ แล้วฟิวส์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งฟิวส์สังเกตดูนะครับ ฝั่งนี้จะมีแผ่นเหล็กอยู่ คือไฟมาลอยฝั่งนี้แล้ว แต่ไม่มีขามารับ ไม่มีขาฟิวส์มารับ ซึ่งก็เป็นขาฟิวส์ตัวนี้นะครับ ที่ ทำอาจจะทำขึ้นมาใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับ ดูนะครับ ตำแหน่งรีเลย์ขาอยู่ตรงนี้นะครับ แสดงว่ารีเลย์จะหมุนมาอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาจะเอาใส่ ก็ให้เราดูนะครับว่า ให้ดึงออกทีละเส้นจะดีจะง่ายนะครับ จะได้ไม่หลงว่าพอถ้าดึงออกมาพร้อมกันหมดแล้ว ก็จะหลงงงได้ว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ให้ดึงมาสมมติว่าเราจะเข้าใส่ขานี้ก่อนนะครับ ก็ให้ดึงตัวนี้ออกมาก่อน อ่าวิธีการนะครับ สมมติว่าเราจะใส่ขานี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงขานี้ออกมานะครับ ดึงขานี้ออกมา อ่าขานี้อยู่ตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ตำแหน่งนี้เนาะ นะเวลาจะใส่ก็ดูแล้วดึงออกมาอย่างนี้ แสดงว่าตัวนี้หันเข้าเวลาจะใส่ ให้หาสายไฟเส้นเล็กๆนะครับ มาแหย่เป็นไกด์ไม่งั้น ทำงานหน้างานจริงๆอ่ะข้างล่างเนี่ยจะมีสายสายไฟเต็มเลยนะครับ เราจะทำให้เรางงว่าเราจะเสียบเข้าไปถูกช่องไหมก็ให้เอาสายไฟเส้นเล็กแทง เข้าไปก่อนเป็นไกด์นะครับนำเข้าไปอย่างนี้ นะครับ เนี่ยใช้ครับอ่าเราก็รู้แล้วเออเราต้องใส่ไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะช่องนี้นะเออเราก็ใส่เข้าไป นะครับ เข้าไปดันเข้าไป อ่ามันใส่ถูกทางมันจะดันเข้าไปง่ายๆครับเนี่ยดังกิ๊กคือล็อกแล้วนะครับล็อกอยู่แล้วนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปทีละขาทีละขานะครับ ขาฟิวอ่าสมมติเราจะทดลองฝาขาฟิวให้ดูนะครับ นะครับขาที่เป็นฟิวนี่คือขาฟิวนะครับฟิวแล้วก็เอาออกก่อนนะครับ ออกไว้นะครับเราดันเข้าไปหาขาฟิวอยู่ตรงไหนขาฟิวตำแหน่งฟิวนะครับตำแหน่งฟิวพัดลม อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับฟิวพัดลมเราก็เอา สายไฟนี่แทงลงไปนะครับเป็นไกด์จะได้ตรง นะครับ ว่าจะได้ใส่ตรงตำแหน่งมันอยู่ตรงไหน อ่าขาฟิวอยู่ตรงนี้นะครับ ออกมานี่นะเวลาใส่ไปเราก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งนี้ นะครับ ถ้าหมุนถูกทางมันจะเข้าได้ง่ายเลยนะครับ นี่แทงเข้าไปตรงนี้ นะครับ เนี่ยเข้าไปเงี้ยดังกิ๊กอยู่แล้วนะครับนี่คืออยู่แล้วนะ คือขาฟิวนะครับ ขาฟิวมันก็ เมื่อเราขาฟิวใส่ไปแล้วปุ๊บเราฟิวใส่เข้าไปนะครับ ไฟแช่ไฟแช่จากแบตก็จะเข้ามาอยู่ที่ขารีเลย์ขาสามสิบได้แล้วนะครับอันนี้ก็ต่อตามตำแหน่งทุกอย่างมันก็จะทำงานปกติเลยนะครับส่วนสายคอมแอร์ สายสัญญาณสายที่คอมแอร์นะครับจะเอามาที่ชุดสายไฟชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตัวรถอ่า อ่ามาดูที่ตัวรถนะครับสายคอมแอร์จะเป็นสายสีขาวเส้นนี้นะครับ นะครับสายคอมแอร์ดูเลยนะนี่สายสีขาวเส้นนี้ นะครับเป็นสีเดียวกันทั้งหมดทุกรุ่นปีตั้งแต่ปีสิบห้าถึงปีปัจจุบันเป็นสายสีขาวนะครับเป็นสายคอมแอร์ นะครับสาย จากชุดจากชุดอ่าสายไฟทำมาก็คือสายเส้นนี้นะครับออกแบบมาไว้ให้แท็บนะครับเอาไว้แท็บข้างข้างในกล่องนะครับ วิธีการดูว่าว่าสายเส้นนี้ไปยังไงก็ให้ดึงปลั๊กตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ดึงปลั๊กตัวนี้ออกมานะดึงออกมาปุ๊บเราดูเลยนะครับ ดึงออกมา พอเราดึงปลั๊กออกมาเราก็จะเห็นนะครับ ให้ดูเลยว่า สายสีขาวอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ดูนี่ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เราก็มาไล่ดูที่ตัวนี้ นะครับ นี่ก็คือหนึ่ง เห็นไหม อ่า นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะ นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่หมอไม้ชี้นะ ตัวเนี้ยก็คือ พินเดียวกับที่สายสีขาวสายคอมแอร์มานะครับ เวลาเราแกะกล่องมาฝากล่องมาเราก็ให้ดูพินตรงนี้ข้างล่างลงไปว่ามันเป็นสีอะไรนะครับ มันเป็นสีอะไร ผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะนะครับ ทำไปแล้วก็ลืมไปแล้วนะครับ ก็เอา อ่าสายสัญญาณที่จะเอาสัญญาณมาทิกนะครับ เอาไปแท็บเข้านะครับ สายตัวเนี้ยเอาไปแท็บกับสีสายที่อยู่ด้านในที่ตรงกับสายสีขาวคอมแอร์ตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ดู ปลั๊ก นี่คือปลั๊กเอาเสียบกับตัวพัดลมได้เลยนะครับ ส่วนสายกาวนี่สายกาวเอาไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ กาวเอาไว้ตรงนี้ ด้านในมันจะมี เห็นไหมครับน็อตที่อยู่ในกล้องนั่นแหละ เอาไว้น็อตตัวนั้นคือตำแหน่งเอากาว นะครับ เอากาวสาย ลบนะครับของ ตัวถังรถนะครับ ก็ต่อเพียงเท่านี้ก็จะได้ชุดพัดลมที่เก็บไว้ในกล่องฟิวส์เหมือนกับออกมาจากโรงงาน นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ